ส่วนเรื่องนี้ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีก่อนหน้านี้มีลุงเซียงไปทำอะไรลุงเซียงเนี่ยดีใจที่ได้เงินหมื่นพี่แป๊ะเราไปเมื่อวานใช่ไหม
ครับ
ดีใจได้เงินหมื่นฉลองเสร็จปุ๊บเมาหนักแล้วก็บุกไปบ้านของคุณครูใช่ไหมคะ
ครับ
หมามันก็เห่าห้องเฮงห้องเฮงไปหมดนะคะลุงเองช่วงหนึ่งก็เอ้ย เห่าตั้งกราบหมาก็มีไหว้หมาก็มีเหมือนกันนะคะอันนี้ภาพนี้เมื่อวานนี้ที่พี่แป๊ะเล่าไปนะคะ ลุงเซียงคือนายสินชัยดวงจินดาอายุ53ปีไปฉลองเงินหมื่น <laughs> นึกจะไปเข้าบ้านคนอื่นเขาลุงออกมาก่อนบ้านคุณครูท่านนั้นอยู่ที่หมู่ 9 ตำบลศรีสุดโธอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ะ นี่เหตุการณ์เกิดขึ้น 28 กันยายนใช่ไหมนักข่าวก็ไปอีกไปเจอลุงเซียงบอกเป็นยังไงบ้างลุงเซียงอาการเป็นยังไง ลุงเซียงเนี่ยกำลังเข็นรถอยู่เลยนะคะแล้วเหมือนท่าทางจะเมาอีก บอกว่าอ๋อไปธนาคารมาแล้วแต่ไม่ได้เงินธนาคารบอกว่าคนเต็ม
เดินเลยเดินเลย
เลยจะไปวันนี้คือวันที่ 1 ตุลาคมดูซิว่าจะได้เงินไหมพอลูกบอกว่าผูกพร้อมเพย์ไว้หมดแล้วแต่ขาดแต่สมุดบัญชีที่จะใช้เบิกเงินเท่านั้น
อย่าเมาเด้อ พรุ่งนี้ ไปแต่เช้า
ทีนี้เมียของลุงเซียงบอกว่า ไปธนาคารเพื่อไปดูบัญชีเก่าว่าใช้ได้ไหมเจ้าหน้าที่บอกว่าบัญชีเก่ามันใช้ไม่ได้แล้วถ้าผูกพร้อมเพย์ต้องเป็นอีกธนาคารหนึ่งก็จะพาผัวไปแต่คิวมันเต็มเพราะอะไรรู้ไหมแหมพูดแล้วน่าโมโหจังเลยก็ผัวฉันเนี่ยมัวแต่เมานะอดได้เงินหมื่นฟังเมียเขาหน่อยค่ะ
ขายตัวเดียวตัวละ100
เออ
เอามาแล้วก็อันนี้ใส่ขี้เขา
เจ้าได้เงินก่อนเขาเจ้าบ่สนใจ
เอาถ้าเอาตู้เซียนเอาไปมามัวอย่างนี้ไม่ได้เงินจะทำยังไงยายเตี้ยนี่
ก็จะทำยังไงได้มันคนมันโง่เองเนาะ
ผมชัวร์ครับผมยอมรับ
ต้องเสียเมียดิ
ผมเสียครับให้หมด
เสียเออ
คันเมียว่าไปว่าเมียจม
เออ
อยากจะได้ปกติต้นนี้แหละ20 บาทผมขอ20 บาทนะครับมีทีนี้
มันเขามันพร้อมที่ได้เงินมาแล้วก็บ่ตั้งสติสตังค์
ใช่ เจ้า
คนบ่สนใจไงหังอยากได้อยู่หังบ่สนใจเจ้าต้องไปเข้าคิวให้มันได้
ยายเตี้ยต้องย้ำกับเราอย่าเพิ่มเมา
เมื่อเช้านี่มันแล่นหน้าแล่นหลัง ธนาคารอยู่กับไปนั่งรอ
สองสาม
เออ
มิติใหม่ของการให้สัมภาษณ์ค่ะต่างคนต่างฟ้องนักข่าวค่ะ
ครับ
<laughs> เมียเนี่ยนะ หั่นอะไรคะนั่นน่ะหั่นผักหั่นอะไรไปใช่ไหมแล้วก็พูดกับนักข่าวไปคืออย่างนี้ลุงเซียงน่ะตอนที่เมาแล้วเหมือนจะไปเข้าบ้านของคุณครูสาวเขาจำได้ไหมคะตอนนั้นน่ะคือรู้ว่าจะได้เงินหมื่นแต่ยังไม่ได้นะคะ แค่ดีใจดีใจล่วงหน้ายังไม่ได้จับเงินเลยแต่ดีใจนี่ภาพเมื่อวานนี้ เมียจ๋าดีกันนะจ๊ะผัวเนี่ยเมาอุ้ยหอมทีจ้า เดี๋ยวเราได้เงินหมื่นกันมาแล้วนะจะกินอะไรขอให้บอกนะจ๊ะอุ้ยกอดรักกันนะคะภาพเมื่อวานค่ะ
เมื่อวานเมียยังงงอยู่นะเนี่ยเมียงงอยู่
นะ พอวันถัดมาปุ๊บนักข่าวก็อยากรู้ว่า <laughs> เกือบตีกัน
<laughs> เอาแปลงเนี่ยเขกกระบาลไปทีหนึ่ง
นี่ยกมือไหว้เมียจากที่ไหว้หมาด้วยไหว้หมาบ้านของครูเข้าไปจะไปเข้าบ้านเขา
โอ้
นี่คือภาพล่าสุด 30 กันยานักข่าวอยากรู้
ครับ
ว่าได้ไงได้เงินยังก็ยังไม่ได้อีกอ่ะ แล้วเมียก็ด่าลุงเซียงบอกก็เมา ไปเอาคิวไปอะไรก็ไม่ได้สักอย่างพูดกับเขาไม่รู้เรื่องนี่เงินยังไม่ได้เลยออกข่าว2 วันแล้วเนี่ยวันนี้เห็นว่าจะไปเอาเงินจะได้หรือยังนักข่าวจะตามไปถามอีกไหม
อืม
เอาใจช่วยกับลุงเซียงนะคะอย่าไปทะเลาะกับเมียมากและอย่าเมามากด้วย เดี๋ยวจะอดได้เงินหมื่น
อืม คำถามคือว่าลุงเสียงเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย ในช่วงวันสองวันเนี่ย
แล้วมีดอยู่ในมือนะจ๊ะ
เมียเนี่ยเอามีดเนี่ยฝานผักอยู่เนี่ย เออ เมาได้ทุกวัน
ค่ะ
เออนะครับ